ค่ะพันพันตำรวจเอกอภิรักษ์นักไร่นะคะตอนนี้ท่านอยู่ไหนนะคะ เชียงม่วนเดี๋ยวไปย้ายสถานีให้อีก <laughs> ต้องถามก่อนเพราะมีคำสั่งออกตลอดสถานีตำรวจภูธรเชียงม่วนนะคะขอเรียนเชิญเลยค่ะที่เก้าอี้เลยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ น่าจะนั่งนานนะคะท่าน ค่ะขอเรียนเชิญท่านศักดาค่ะนั่งด้วยกันเลยค่ะ
ทุกท่านเตรียมผ้าไว้ ตอนนี้ยังบ่มีไขได้ถวายกฐินเตื้อ เราจะต้องถวายพร้อมกัน
ท่านยาธาเชิญค่ะ นั่งข้างบน
เนาะ
ค่ะเดี๋ยวอนุโมทนาพร้อมๆกันนะคะ
เอ่อบ่มีไขได้ถวายเตื้อ ให้ทุกคนอธิษฐานพร้อมกัน เท่านั้น นี่คือกฐินนะ ดังนั้นทุกคนเตรียมไว้เลย อยู่ในมือตัวเก่า ตั้งจิตอธิษฐานให้เป็นจิตบริสุทธิ์ นะ ใครที่บ่มีผ้าเนาะ เรามีปัจจัย นั่นคือบริวารกฐิน เป็นอานิสงส์กฐินเช่นเดียวกัน อ่า พร้อมกันเนาะ เอาพร้อมกัน มันบุญกฐินเนี่ยใครถวายก่อนไม่ได้นะ คือมาพร้อมกันเนาะ ซองที่โยมถวายมาก่อนหน้านี้อาตมาคือเอาใส่สลงไว้ บ่ได้แกะ ออกไปเลย ใครที่โอนมา
เจ้าหน้าที่ทำพิธีนะครับ ถวายในวิหาร